สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณกับเราที่นี่ค่ะ การแสดงละครนอกจากจะทำให้ฝึกประสบการณ์และทำให้เกิดการเรียนรู้สำหรับเด็กๆที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาแล้วยังทำให้พวกเขาได้รับรู้ถึงปัญหารวมถึงรู้จักหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่นนะคะบรรยากาศการสร้างสรรค์ผลงานละครของเด็กๆจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เออวันนี้หาปลาไม่ได้เลยนี่น้ำก็เสียอากาศเป็นพิษ
ฟ้าและเพื่อนๆได้นัดกันมาซ้อมละครเพื่อสื่อสารเรื่องราวของทรัพยากรของชุมชนคนเทพาเพื่อจะไปแสดงในงานค่าของแผ่นดินเมืองเทพาโดยใช้เวลาหลังเลิกเรียนและวันหยุดมาเรียนรู้และฝึกทักษะการแสดงละครสะท้อนปัญหาของชุมชน โดยมีพี่ๆกลุ่มละครมะนาวหวานมาเป็นครูผู้ฝึกสอนการแสดง
อะไรอีกตลาด ยาง ยาง ก้อโคลง เล่
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ทักษะการทำละคร พวกเขาก็ได้ช่วยกันทำละครขึ้นมาเพื่อแสดงให้เพื่อนๆและผู้ใหญ่ในชุมชนได้ดูกัน
บ้านเราเราก็รัก บ้านเราเราก็ห่วง โอ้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 คะเลมา กลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลทะเลบ้านเรา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลเทพาบ้านเรา
เขาจะมาพัฒนาบ้านเราไหมล่ะ ใช่ใช่เขาจะมาพัฒนาบ้านเรา ไม่ไม่เราไม่เอา ไม่ไม่เราไม่เอา ไปที่ไม่เอาล่ะไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอา
เพราะว่า ตอนแรกไม่คิดว่าผลกระทบจะเป็นแบบนี้ พอได้เล่นไปเล่นมานะอ๋อพอรู้ว่าผลกระทบมันมากมากขนาดนี้เออก็เลยรู้สึกว่า นึกว่ามันจะเป็นผลกระทบแบบน้อยๆแบบนั้นเลยเองแต่ว่าพอนั้นเลย รู้สึกว่าพอเราเรียนจริงๆอ่ะ มันมาผลกระทบทำให้เสียหายได้หลายด้าน
อยากอยากให้คนรู้ถึง วิถีชีวิตของคนเทพาค่ะ เล่นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สะท้อนวิถีชีวิตให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ
ถึงจะเป็นเด็ก แต่ก็ได้แสดงออกถึงสิ่งที่พวกเขารับรู้และรู้สึกในมุมมองของเด็กๆ ทำให้พวกเขากล้าคิดกล้าแสดงออก และสื่อสารสู่สาธารณะ ซึ่งเป็นก้าวแรกๆที่ได้รับโอกาสในการเรียนรู้ และสะท้อนให้ผู้ใหญ่ได้ร่วมมองเห็นทรัพยากรของชุมชน นักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน รายงาน
มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลเทพาบ้านเรา เป็นเสียงร้องของเด็กตัวเล็กๆหนึ่งในสมาชิกของชุมชนนะคะ ที่ต้องการสะท้อนให้ผู้ใหญ่หันมามีส่วนร่วม และตระหนักถึงความมีคุณค่าของทรัพยากรในชุมชนมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องราวทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกันนะคะ ผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวของคุณผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS กลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ในช่วงข่าวเช้าทาง ThaiPBS สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ